สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง งานก่อสร้างพี่น้อง บ้านแม่ บ้านเพิ่นสร้างใหม่ ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว เกือบสิ ได้ 80% แล้วพี่น้องเกือบเสร็จแล้วแล้ว ฉาบเรียบร้อยแล้ว ปูกระเบื้องใส่กระจกยังบ่ทันได้ทาสีพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ใคร ข้างบน ปูฝ้าบนนี่ ข้างบนมึงปูฝ้าบ่
โอ้
ข้างบนเป็นปูฝ้าเลยพี่น้องบ่ทันได้ปู เครื่องมือพี่น้อง เครื่องมือนี่มีแต่ของว่าของสวนทั้งนั้นเลยของเอเเลย แล้วก็กองไว้ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งพวกต่อ กระเบื้องครัวงามกว่าเฮ้ยเนาะ กระเบื้องครัวงามกว่าวะ มันสีมันใสไม่ใช่ แต่ว่าสีนี่ก็อีกแบบหนึ่ง นี่กับระแนงนี่ ว่างาม ระแนงนี่เป็นเหล็กอันนี้ เขาเอิ้นเหล็กหยังก็ เหล็กค้ำอิหยัง เหล็ก ปูไอ้ เรื่องของน้ำพี่น้อง น้ำ ชักโครกไหลดีบ่ไทย ลองมึง โอเค ฝักบัว ตู้กะ หวานแหวว ตู้ ข้างนี้จะว่างหยังว่างเครื่องซักผ้าบ่ คือบ่ตอน ท่อออกไปนำคือจั่งใด ฮะ
ใส่เครื่องซักผ้ามาจังเจาะก็ได้
ก็เอานะ บ่ว่างไว้เพื่ออนาคตเนี่ยเว้ย
วางเอาก็ได้ วางคอมันใส่
แล้วก็ฉาบก็เนียนดีของเขาเลยเนาะ แต่ว่าเป็นตาท่าสีง่ายเนาะใช่ ฉาบเนียนดีพี่น้อง ก็ เหลือหลายอยู่ ท่านสีเซ็ต เอาตรงนี้คือหยัง ใช่ คืออหยังนี่คือสะดุดสะดุด ห้องครัวพี่น้อง นั่นเนี่ย โถห้องรับแขก
ล้างจานก่อน
เบิ่งหมาพี่น้อง เขามาอยู่กันคนพี่น้อง
ในครัวเนี่ยท่านยาแนวแต่ว่าปูแล้วอะ
ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็มากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ